สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพีระพงษ์ กลั่นกรองนะครับเดี๋ยวเอาปืนนี้นะครับนะครับมาลอง เออวิเคราะห์รายละเอียดดูว่าเป็นยังไง ติดตามกันเลยครับ CZ P สิบ Series เนี่ยนะครับใช้เวลาค้นคว้าวิจัยพัฒนากว่าจะมาเป็นตัวปืนในซีรีส์นี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ หลังจากนั้นเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ออกสู่ตลาด แล้วในปีเดียวกันก็ได้รับรางวัล Gun of the Year สองพันสิบเจ็ด ของนิตยสาร Gun and Ammo สหรัฐอเมริกา Product Concept นโยบายในการออกแบบของของตัว พี สิบ Series เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด เก้า ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือเป็น Extreme Durable Finish ก็คือทั้งลำกล้องนะครับครอบลำเลื่อนโครงปืน ออกแบบมาให้ป้องกันการเสียดสีกระทบกระทั่งภูมิอากาศ จึงยืดอายุการใช้งานได้นาน ป้องกันการเสียดสีนั่นหมายถึงว่าทนต่อการเสียดสีกระทบกระทั่งนั่นเองระหว่างชิ้นส่วนภายในหรือว่ากระแทก เวลาที่ชักกระซองขึ้นมาอาจจะกระแทกอันนู้นอันนี้นะครับ อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองนี่คือ durable fiberglass reinforced polymer frame ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่โพลิเมอร์ง่ายๆอย่างที่คิดแต่ไอ้นี่ฮะแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรง ผิวมันเนี่ยใกล้ๆกับเหล็กเลยตรงนั้นแต่เพียงแต่เบากว่า แล้วก็ทนสภาวะกัดกร่อนได้ครับไอ้นี่เป็น reinforced fiberglass reinforced นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโพลิเมอร์ธรรมดา ข้อที่ สาม ก็คือ front and rear cocking serration ก็คือสลักลายกันลื่นไว้ด้านหน้าและด้านหลัง ให้ขึ้นสะดวกต่อการขึ้นลำ เช่นอาจจะทำนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เจตนาออกแบบให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้ในลักษณะของเป็น Home Defense Self Defense หรือว่าเป็นเอ่อ Armed Force ก็ได้ก็คือปืนสั้นประจำกายทหารตำรวจทั้งโดยเฉพาะยิ่งคนที่นอกเครื่องแบบ Undercover เพราะไอ้ตัวเนี้ย พี สิบ เนี่ยเป็น Conceal Handgun ก็คือ เอ่อพกได้เนียนเสื้อ ข้อต่อมาคือ interchangeable backstrap ตัวนี้ นะครับ ในช่วงนี้มาเนี่ยเปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนได้สันหลังของด้ามเนี่ยถอดเปลี่ยนได้ ทางในกล่องนั้นมีให้อีก สอง อัน อันนี้เป็นอีกอย่างเป็น สาม อันนะครับ ให้ปรับให้เข้ากับอุ้งมือของแต่ละท่าน High Visibility Iron Sight ก็คือเป็น Iron Sight ก็คืออันนี้เป็นเหล็กนะครับ นะครับนี่เป็นเหล็ก ศูนย์ข้างหลังเนี่ยปรับซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็มีแต้ม สามจุดให้เรียกว่าเป็นเป็นตัวที่แบบอมแสงเป็น dot ที่อมแสงนั่นเองนะครับ จะใช้ได้ตอนกลางคืนได้เห็นชัดเจนมากกว่าด้วย ถ้าเกิดว่ามันผ่านตัวนี้ผ่านแสงไปแล้วเนี่ยมันก็จะอมแสงอยู่ Automatic Striker Block นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือตัวนี้เป็น Striker Firing System ก็คือเข็มพุ่งนั่นเอง พอเราขึ้นลำเข็มชักชนวนมันจะถอยหลังเราถูกง้างเอาไว้ ตอนนี้เข็มชนวนถูกง้างไว้นะสังเกตจากไกลได้ตรงนี้ครับแต่ว่าจะมีตัวสมอเข้าไปล็อกเข็มชักชนวน นะครับเรียกว่าเป็นเป็น drop free ก็คือ ถ้าขึ้นลำไปแล้วมีกระสุนแล้วนะปืน CZ P สิบ ตัวเนี้ย ครับหล่นกระแทกไงก็ไม่มีวันลั่นนะครับ นี่คือคุณสมบัติข้อหนึ่งที่ที่ที่ดูมากๆนะครับ เรียกว่าเป็น drop safety นะครับ excellent shooting comfort นะคือออกแบบตามหลัก Ergo Design หรือสรีสรีระสัมพันธ์นั่นเองนะครับ ออกแบบโดยคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ ที่ NASA รับรองนะครับ เป็นดิจิทัล อย่างที่เรียนให้ทราบว่า CZ เรียกว่าเป็น DFEND นะครับย่อมาจาก Digital Firearm Ergonomic Design นั่นเอง จับถนัดมือไม่กัดมือนะฮะไม่ว่าจะมือซ้ายมือขวา แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็ทำให้ยิงได้นานด้วย ข้อนะครับที่ แปด ก็คือ flat ambidextrous slide stop ก็คือตัวคันปลดสไลด์เนี่ยตุ่มปลดสไลด์เนี่ยมีทั้งซ้ายและขวา ใช้ได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับ เวลาที่ทำก็เรียนให้ทราบนะครับ เพราะถ้าเราทำแบบนี้นะครับ มันจะไม่ถูกวิธีนะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีคันปลดสไลด์หรือมี safe อยู่ตรงนี้เราต้องใช้อีกมือหนึ่งที่เป็น support hand เนี่ยกด นะครับ กด อ่านะครับ กด ตรงนี้นะครับ มันจะถูกวิธีมากกว่า หรือถ้ามี safe แล้วก็คือเราใช้ตัวนี้บริหารกลไกตรงนั้นนะครับ Swappable Magazine Release ก็คือด้านตัวตุ่มปลดแม็กเนี่ยสามารถมีเครื่องมือให้ย้าย จากซ้ายไปขวาได้สำหรับคนที่ ถนัดมือซ้ายก็ใช้งานได้สะดวก อันนี้คือ Product Concept ของตัว พี สิบ ซี เรียกว่าครบๆแล้วล่ะ เท่าที่ยิงดูแล้วปืนมัน control ได้ง่ายมากๆ ยิงได้ง่ายยิงได้เพลินคุ้มค่ามากๆนะครับนะโดยเฉพาะกับราคาที่เป็นสวัสดิการแบบนี้นะครับ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะสวัสดิการของข้าราชการตำรวจกรมการปกครองนะครับ